ไหนวะนี่คลิปไอ้สมชายไอติม
นัตโตะ
นัตโตะ เฮ้ย อย่าอย่า
อ๋อ
อย่าบอกนะ
โอ้
นัตโตะไอติม
นัตโตะไอติมน่ากินอ่ะน่ากินมากวะ อ๋อ
อย่าเรอย่าเรอะไรวะเนี่ย
โอ้
ไม่อร่อยแน่นอน
หน้าตาดูดีนะ
นะ
นี่ดูเลยโอ้โห
เลิกเถอะไอ้สมชายอย่าเดี๋ยวท้องเสีย
คลุกก่อนอืมเดี๋ยวดมก่อน
เฮ้ย
โอ้มาเอาคำใหญ่ๆเลย
บอกแล้วไม่อร่อย่
นี natto ไอติมพร้อมรับประทานอ้าว
ใช่ไงก็ไม่อร่อยแน่นอน
อร่อย
อร่อยเหรอ
อร่อยมากเลย
ไอ้สมชาย
อร่อยอ่ะ
บ้ากันนะโอ้
อืม อืมผมว่านะคนที่ชอบรสไอติมรสแปลกๆเค็มๆอ่ะชอบแน่นอนอร่อยอะครับอร่อย
วิกหลุดเลย ไหนวะ
อืมเดี๋ยวใช้ช้อนมาโอ้
หวานหวานเค็มๆยังไงวะ เฮียโคตรหนืด
โอ้อร่อยมากอะไม่เคยคิดเลยนะฮะว่านัตโตะไอติมอร่อยขนาดนี้ผมท้าเลยลองดูครับอร่อยแล้วบอกผมด้วยนะว่าเป็นไงเจอกันครับ
กินได้ไง เออ กูไม่รับคำท้ามึงว่ะ นะ